ผลแสงนะครับน่าจะดีที่สุดในบ้านเขาละผลแสงนะเราเล่นผลแสงไปครับไปไปดีรออะไรล่ะอุ้ยได้นะเราได้นะแบบนี้อ่ะอุ้ยสวยสวย NemoShop ร้านไก่ตันหกหมัดดาบคู่สุ่มผลตื่นและไก่ตันเผา วี ซี tier สิบก็ยังมีและยังรับกดผลปีศาจหรือจะเป็น gift game pass ในแบบต่างๆก็ยังมีอีกด้วยใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับโอเคตอนนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Steal a Fruit หรือว่าการขโมยผลปีศาจและนี่ก็จะเป็นร้านของผมนะครับซึ่งร้านของผมเนี่ยยังไม่มีผลปีศาจแม้แต่ผลเดียวนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถหาผลปีศาจได้ด้วยนะครับซึ่งตรงกลางเนี่ยก็จะมีผลปีศาจออกมาด้วยนะนี่เลยแต่ละผลเนี่ยก็จะมีราคาบอกด้วยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่านี่เห็นไหมเราสามารถซื้อผลบอมได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ผมจะซื้อผลบอมไปนะเนี่ยมันก็จะกระดึบกระดึบกระโดดเข้าไปในร้านค้าของเรานะครับเฮ้ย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 มีใครก็ไม่รู้มาโอ้โหแล้วแล้วมาปล่อยผลสายฟ้าใส่ผมได้ยังไงวะเนี่ยจะบอกนะว่าแบบนี้เนี่ยคือเราสามารถใช้ผลปีศาจที่เราซื้อมาได้อะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้ผลบอมดูนะครับว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเราสามารถใช้ได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเราสามารถใช้ skill ผลบอมเนี่ยได้แล้วนะครับซึ่งผลบอมเนี่ยก็จะมีสาม skill ให้เราใช้นะนี่เลยผมใช้ skill Z ก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะมีคนวิ่งมาด้วยโอเคยิงไปเลยโอ้โหก็คือเป็นการยิงระเบิดไปนะไหนขอลอง skill X บ้างดีกว่าไอ้หนุ่มยืนนิ่งๆดิอืมเป็น skill ระเบิดแบบใกล้ๆแฮะวิร้านค้าไอ้หมอนี้แม่งโคตรรวยเลยอะทุกคนดูดิแต่ว่ามันล็อกร้านค้าไว้อะดิเราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับนี่ skill C ก็คือการระเบิดตัวเองเว้ยตอนนี้ผลบอมของเราเนี่ยก็ทำเงินได้สองร้อยกว่านะครับทุกคนโอ้ยไอ้นี่ก็ทำอะไรเนี่ยเอ้ยขังมันแม่งขังขังมันอ่าไอ้ดุมแกก็ออกไม่ได้แล้วสินะนี่เอ้ยเจอสปาร์ต้านะฮะโอ้โหผลปีศาจมันเกรียนนะเอาละรีตัวเฉยตอนนี้ผลบอมของเราเนี่ยก็ทำเงินอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทแล้วนะครับอ่าเราสามารถเก็บได้ด้วยนะครับนี่เราก็มีเงินอยู่สี่ร้อยเก้าสิบสี่บาทแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูผลอื่นดีกว่านะครับว่าผมสามารถซื้อผลไหนได้บ้างเนี่ยอุ๊ยอันนี้ผลอะไรเนี่ยผลบาเลียนะครับทุกคนซื้อไปเลยอุ้ยตรงนั้นมีผลไฟด้วยราคากี่บาทวะเนี่ยผลไฟราคา สองหมื่น บาทอือหือเงินเราไม่พอดิไอผลบาเลียเนี่ยทำเงินให้เราอย่างเยอะเลยอ่ะยี่สิบบาทต่อวินาทีนะครับโอ้เห็นไหมตอนนี้ก็คือขึ้นมาเจ็ดร้อยกว่าแล้วอ่ะอุ้ยอันนี้ผลอะไรเนี่ยผล dark เอ้ยไม่ใช่ผล dark ผล shadow ระดับ mythical นะครับราคาหนึ่งล้านห้าโอ้โหแม่งแพงเกินไปว่ะซื้อไม่ได้อันนี้ผลอะไรเนี่ยระดับ Legendary ผลไอซ์นะครับผลน้ำแข็งอุ้ยอันนี้เราซื้อได้นะครับทุกคนนี่ผล smoke นะราคาห้าร้อยบาทเอ้ยราคา หนึ่งพัน นะครับโอเคผมซื้อไปแล้วนะโอ้ยไอ้นี่ก็ยิงจังเลยผลสายฟ้าเนี่ยเว้ยคนอื่นเยอะแยะมึงไม่ไปตีคนอื่นบ้างวะโอ้โหไม่ทันได้ส่วนอะไรเลยเออเราก็จะลืมปิดด้วยนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวแม่งจะมีคนเข้าบ้านเรานะครับแล้วก็ขโมยผลปีศาจเราอ่ามีบ้านใครที่ไม่ได้ปิดบ้างอุ้ยบ้านไอ้หมอนี้ไม่ได้ปิดเดี๋ยวแป๊บนึงขอไปฟาร์มตังก่อนนี่ครับเราเก็บเงินไปให้หมดเลยเราจะไปปล้นบ้านคนอื่นแล้วนะฮะโอ้ล็อกบ้านเราอ่ะดูดิไม่ทันได้ซื้อเลยอุ้ยผลแสงอุ้ยผลแสงระดับ mythical ราคาตั้งสองล้านอืมแต่ยังซื้อไม่ได้โอเคตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่หนึ่งหมื่นแล้วนะอุ้ยผลอะไรเนี่ยอุ้ยซื้อไปเลยซื้อไปเลยซื้อได้ไหมอุ้ยราคาเจ็ดร้อยกว่าเองโอเคซื้อได้นะครับอุ้ยแล้วแบบติดสถานะด้วยอันนี้ก็ติดสถานะนะไม่รู้ครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูนะอุ้ยผลมืดผลมืดโอ้โหราคาห้าหมื่นแพงไปอ่ะซื้อผลบาเรียอีกก็แล้วกันอ๋ออันนี้ก็คือผลควันนะครับแต่ว่าติดสถานะ diamond นะถือว่าทำเงินเยอะอยู่นะครับทุกคนเนี่ยหกสิบบาทต่อวินาทีนะผลปกติเนี่ยก็คือทำเงินอยู่ที่สี่สิบบาทต่อวินะโอเคตอนนี้คืออ่าร้านค้าของเราหรือว่าบ้านของเราเนี่ยก็น่าจะทำเงินได้เยอะแล้วแหละพอมีเงินครบ สองหมื่น แล้วผมจะไปซื้อผลไฟผลไฟอย่าเพิ่งหายไปนะเว้ยอย่าเพิ่งหายนะโอเคได้มาแล้วนะครับผลไฟโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ผลไฟก็แล้วกันนะครับทุกคนนี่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 ลองลองลองสู้กับไอ้หมอนี่ดูเอ้ยมาดิมาดิโอ้ยังเบาเลยอะไม่แรงนะไม่แรงเท่าไหร่นะได้อยู่ได้อยู่แต่ว่า skill ผลไฟแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยได้อยู่ครับได้อยู่มามาไอ้หนุ่มมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหโว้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 ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะสู้ใครได้เลยอะดูดูทุกคนดูไม่ได้เดินไปไหนเลยอะดูดิแล้วไม่ค้างอะไรอีกก็ไม่รู้อะโอ้โหโดนโจมตีเน้นๆเลยผมเห็นช่องทางรวยแล้วเว้ยนี่นะครับไอ้บ้านหลังนี้เปิดอยู่ขอดูหน่อยซิว่าเราสามารถซื้อผลอะไรของเขาได้บ้างนะโอ้โหไอ้ผลนี้โอ้ยโดนขังอีกจะทำแบบนี้ดิเฮ้ยโอ้โหเผลอไม่ได้ไอ้หมอนี้มันตาดีเหมือนกันแฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมโดนขโมยเฮ้ยไอ้นี่ขโมยอย่าดักดักนี่นี่ขโมยทำไมอือจอมขโมยเหรอเฮ้ยอู้แล้วดู skill มันดิโอ้ถ้าถ้าโดนอย่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อะตรง rebirth นะครับมันขึ้นให้เรา rebirth แล้วนะโอเคเอาเป็นว่าผมจะ rebirth ก็แล้วกันนะครับทุกคนอ่าเราได้เวลาด้วยนะครับเวลาในการล็อกบ้านด้วยก็ว่าอยู่ทำไมบ้านแต่ละคนเนี่ยกว่าจะเปิดให้เราไปขโมยเนี่ยก็คือนานมากแถมเวลาเรา rebirth ไปแล้วเนี่ยผลปีศาจไม่หายด้วยนะอุ้ยโคตรดีเลยอ่ะดูดิแต่ว่าเงินของเราเนี่ยน่าจะหายไปหมดนะครับเฮ้ยมาแล้วนะครับผลมืดมาแล้วโอเคได้แล้วนะครับผลมืดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนขึ้นบ้านว่ะมีคนขึ้นบ้านแป๊บแป๊บล็อกแป๊บไหนจะขึ้นไปไหนขึ้นไปไหนนี่จะจะมาขโมยเหรอเอ้ยจะมาขโมยเหรอน้องไปไหนไปไหนแล้วไปไหน นี่โอ้ยอุ้ยหายว่ะทุกคนโอ้ยมาสวนมาสวนเอ้ยไม่ใช่คนละคนโอ้ยไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ไงอ๋อเรียบร้อยครับเรียบร้อยอู้แล้วทุกคนดูดิผล shadow อืมผลแพงๆนี่มาเอ้ยโอ้โหดูโอ้โหยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยถ้าเราจะ rebirth อีกรอบเนี่ยก็คือต้องมีผล smoke นะฮะแล้วก็ผล barrier เอ้ยบ้านไอหมอนี่เปิดผมจะเอาผลไอนะเสร็จครับโอ้โหแล้วทำไมซื้อไม่ได้ล่ะโอ้ออกหนีอีกเฮ้ยทุกคนดูเหมือนว่ามันจะมีอีเวนต์มาด้วยนะเนี่ยอีเวนต์ให้เราสุ่มนะฮะทุกคนนี่อุ้ยดีว่ะมีอีเวนต์ด้วยโอเคเรามีหนึ่ง spin นะครับสุ่มไปเลยหวังว่าจะได้อะไรดีๆนะเฮ้ย โอ้โหอุ้ยโอ้โหได้เงินได้เงินอ๋อก็ว่าอยู่ทำไมผมซื้อไม่ได้คือผลปีศาจมันเต็มนะฮะเฮ้ยบ้านมันเปิดโอ้โหไม่ทันว่ะมีเงินอยู่ห้าแสนแล้วนะครับโอ้ยผลกาวิตี้ราคาเท่าไหร่สามแสนเสร็จผมครับเสร็จผมเรียบร้อยครับได้มาแล้วได้มาแล้วต้องล็อกไว้นะต้องล็อกไว้เดี๋ยวไอ้หมอนั่นจะมาขโมยของเราอีกอุ้ยผลน้ำแข็งเดี๋ยวผมต้องเคลียร์บ้านสักนิดนึงละอ่ะผลยางเอาออกไปก่อนก็แล้วกันเรียบร้อยครับเราได้มาแล้วผลน้ำแข็งตอนนี้การ rebirth ของเราเนี่ยก็คือเก็บเงินให้ครบหนึ่งล้านนะครับเราก็จะสามารถ rebirth ได้อีกรอบนะไหนมาดูซิว่าผล Gravity เนี่ย skill มันจะเท่หรือเปล่านะครับหรือว่าเราสามารถเอาชนะคนอื่นได้หรือเปล่านั่นเองเฮ้ยไอหมอนี่ไงมาโดดโดดเหรอโดดเหรอนี่ Gravity รับไปอืมโอ้โหเรียกอุกกาบาตมาโคตรโกงนี่อุ้ย skill ถือว่าไกลอยู่นะเนี่ยหายไปไหนวะ อู้อยู่ในนี่เองอืมโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวเรียบร้อยครับผมตายคู่เฮ้ยล็อกบ้านไว้ก่อนล็อกบ้านไว้ก่อนอุ้ยเมื่อกี้นี้มีคนเข้าบ้านเรานะเมื่อกี้เนี่ยมาผมได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับทุกคนเซิร์ฟนี้น่าจะเป็นใจให้เราขโมยบ้างนะทุกคนผมคิดอะไรออกแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ผลล่องหนเนี่ยแล้วก็ไปขโมยดูนะครับไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะเห็นเราหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยบ้านผมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขโมยอุ้ยเกือบหมดบ้านเนาะดีนะดีนะที่มาทันน่ะอะไรครับจะขโมยอะไร จะขโมยอะไรมาดิดีนะผมเห็นก่อนอ่ะอืมเรียบร้อยครับผมไม่ทันได้ขโมยหรอกโอเคตอนนี้ผมก็สามารถที่จะ rebirth ได้แล้วนะครับทุกคนผมก็มีเงินครบหนึ่งล้านแล้วนะฮะโอเค rebirth ไปเลยปึ๊บเรียบร้อยครับผมบ้านผมก็เปลี่ยนไปแล้วอุ้ยผล Gravity โอ้โหไม่ทันละเพราะว่าเพิ่ง rebirth ไปเงินเราก็หายไปด้วยนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับเราฟาร์มเงินใหม่ได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละผมเจอแล้วนะครับผลล่องหนเนี่ยโอเคซื้อไปนะครับเดี๋ยวเราไปลองใช้ดูนะครับว่าผลล่องหนเนี่ยมันจะล่องหนได้จริงไหมนะดีเลยเรียบร้อยครับเสียดผมดีงี้อุ้ยเดี๋ยวเงินไม่พอมันใช้สามแสนนะฮะในการซื้อโอ้โหเสียดายว่ะเขาอุตส่าห์เปิดบ้านไว้แล้วไม่เป็นไรครับนี่เก็บเงินฟาร์มเงินพอละไปเรามาล็อกบ้านอีกโอ้อุตส่าห์จะไปขโมยอยู่แล้วเชียวอันนี้ผมก็ได้ลองเอา ไอ ดี ที่มีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยลองมาขโมยผลแพงๆดูนะครับซึ่งมันเนี่ยสามารถที่จะขโมยได้เลยนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องมีเงินที่มากพอที่จะซื้อผลนะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยก็คือผมไม่รู้นะเฮ้ยทุกคนมีคนเปิดบ้านไว้ว่ะโอ้แต่ว่าน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับไม่เป็นไรครับผู้เล่นใหม่ผมก็ผมก็จะขโมยอ่ะเออผู้เล่นใหม่แล้วไงขโมยโอ้โหโอ้โหแล้วทำไมผลมันหนักขนาดนี้วะเนี่ยแล้วแบบนี้มันมันจะขโมยกันได้เหรอผลแบบหนักมากอ่ะโอเคได้ครับได้ถ้าไปเจอพวกคนโหดนี้มันจะขโมยกันได้เหรอไม่น่าได้นะผมว่ามาเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดีกว่านะครับเฮ้ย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 มีคนขโมยมีคนขโมยอย่าอย่าเฮ้ยจะขโมยดิ อืมอย่าอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าอืมเอ้ยโอ้แล้วเสียได้ไงผลน้ำแข็งกูมามาเดี๋ยวเรามาลองใช้ผลล่องหนกันดีกว่านะนี่ครับผลล่องหนปึ๊บอ่า เราเราไอ้บล็อกข้างหลังนี้มันคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเห็นผลอะไรเนี่ยดีๆมาด้วยโอ้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ละอันนี้ผลบอมนะติดสถานะอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ก็คือรอให้บ้านคนอื่นเนี่ยเปิดรั้วกันก่อนเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยไปขโมยนะครับตอนนี้นะฮะเราก็อย่าไปใกล้บ้านคนอื่นมากนะถ้าเราไปใกล้มากเนี่ยเอ้ยผมเห็นละผมเห็นเป้าหมายละนี่ครับบ้านหลังนี้เลยมีผลอะไรที่ผมน่าจะขโมยได้บ้างเนี่ยอ่าผลพาวผลพาวไปดิไปดิผลพาวอ่ะไปครับกระโดดกระโดดไปแล้วไปแล้วอย่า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 นะเว้ยอย่าอุ้ยจูครับเอ้ยอีกนิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอ้เวกไม่ได้ว่ะแล้วแล้วก็คือมากันทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะมาลุมผมทั้งเซิร์ฟเลยเมื่อกี้เนี่ยเห็นสองคนเลยอ่ะตอนนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าใช้ผล gravity น่าจะดีกว่าเดี๋ยวผมรอล็อกบ้านก่อนไอ้หมอนี้มาโดดรอหน้าบ้านละมาเข้ามาปุ๊บผมปิดเลยอ่ะผมไม่รอนะฮะนั่นรู้ทันอีกรู้ทันอีกไปครับปิดเลยผมรอไปเอาผลไอซ์คืนนะบ้านไอ้หมอเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านเนี่ยคือไม่ออกเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับรอเผลอเราไปตอนเผลอเท่านั้นตอนนี้เขายังไม่รู้นะครับว่าบ้านของเขาเนี่ยคือใกล้หมดเวลาแล้วนะครับนี่ครับเราเราแอบไว้ก่อนเลยอย่างนี้กี่วิวะเนี่ยอีกสิบวิเดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนหาที่แอบก่อนอุ้ยลงไปข้างล่างได้ด้วยอู้ข้างล่างนี่มันคืออะไรวะแสดงว่าบ้านเราก็ต้องมีเหมือนกันนะดิอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเสร็จผมครับเสร็จผมไปแล้วไปฮะไปแอบแอบหน่อยเออแอบแอบนะครับเดินแบบแอบแอบอุ้ยแล้วใครมันมาตีวะอุ้ยแล้วมันรู้ได้ไงวะมันไม่ได้มาแค่คนเดียวอะดูดิมันเรียกพวกมาด้วยอะอะไรครับเฮ้ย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 เปิดบ้านอย่างนี้ผมจะเอาผลพาว ผลพาวไปครับโอ้โหแล้วมาขังอีกเฮ้ยรู้ทันเนาะรู้ทันแล้วมันรู้ได้ไงเนี่ยเฮ้ยผล gravity ผมเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยแล้วมีแต่ขวานด้วยอือหือ อุ้ยอย่าอย่าโอ้ โอ้โหไม่เสียผล gravity ผมไม่อยู่ละเซิร์ฟเนี่ยคือมันลุมผมเกินไปไว้เซิร์ฟเนี่ยผมย้ายดีกว่าป่ะผลระดับ mythic จะออกมาแล้วนะครับทุกคนดีเลยผมจะได้ซื้อบ้างมาขอผลดีๆแบบไม่ต้องแพงมากนะเฮ้ยอุ้ยอันนี้ผลหัวใจนะครับไม่เกี่ยวผลระดับ mythic อยู่ไหนอุ้ยนี่ไงผลแสงนะครับซื้อไปเลยโอเคเราได้มาเลยนะครับผลระดับ mythic เอ้ยเดี๋ยวร้านผมเต็มเดี๋ยวแล้วผลแสงผมอ่ะโอ้โหพลาดอีกแล้วอุตส่าห์ได้ผลระดับ mythic มาแท้ๆนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมลืมดูนะครับว่าร้านของผมเนี่ยคือมันมันเต็มหมดแล้วฮะโอ้โหคือเราเสียเงินฟรีด้วยอะดิจบเลยนะครับกว่าจะออกมาเนี่ยระดับ mythic เนี่ยคือรอนานมากเลยนะเฮ้ยอุ้ยผลได้ผลได้ผลได้ระดับ mythic โอเคมาแล้วเอ้ยมามามาอย่างน้อยก็มีแก้มือนะถึงเราไม่ได้ผลแสงนะครับแต่ว่าเราได้ผลได้โอเคได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเฮ้ยทุกคนอันนี้ผลอะไรวะเนี่ยมาขายเนี่ยอุ้ยผลพาวผลพาวอุ้ยแล้วห้องเต็มไงแล้วผลปีศาจผมมันเต็มไงจะทันได้ซื้อเปล่าวะเนี่ยขายผลน้ำแข็งแป๊บขอละอย่าเพิ่งมีใครซื้อนะโอเคทันครับอุ้ยเกือบไม่ทันแล้วสิอีกสามสิบวิครับอีกสามสิบวิอีกยี่สิบห้าวินะบ้านหลังนี้ต้องเสร็จผมแน่นอนนะฮะแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยผลอุ้ยมีมีผลดีอยู่นะมีผลดีอยู่ผลแสงนะครับน่าจะดีที่สุดในบ้านเขาละเอาแล้วเอาแล้วผมรอเข้าเลยนะฮะอย่างนี้แต่ว่าบ้านเราอยู่ไกลมากเลยอะดูดิผลแสงนะเราเล่นผลแสงไปครับไป ไปดิรออะไรล่ะอุ้ยได้นะเราได้นะแบบนี้อ่ะอุ้ยสวยสวย โอ้โห อุ้ยนิดเดียวเองแล้วโดนอะไรวะแป๊บเดียวตุยเลยอ่ะคือทำไมไม่ให้ผมขโมยวะ อุ้ยแล้วแม่งออกเกมหนีด้วยทุกคนดูดิสำหรับใครที่อยากลองขโมยผลปีศาจดูเนี่ยก็ลองมาเล่นแบบนี้ดูนะครับแล้วก็ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม